ครับเมื่อเราได้เพลง MP3 เข้ามาในเทมเพลตของ PowerPoint แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปถ้าเราต้องการ ปรับระดับความดังของเสียงนะครับ ก็คือให้เรา เลือกที่การเล่นนะครับ เห็นไหมฮะก็จะมีรูปแบบการเล่นนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของลำโพงนะฮะให้เราคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็สามารถกำหนดระดับความดังนะครับของเพลงว่า เราต้องการให้ดังขนาดไหนนะครับ สมมติว่าเราต้องการเลือกเบานะครับแล้วก็กดเล่นดูนะครับ หรือต้องการเลือกระดับปานกลางนะครับ ดัง นะหรือปิดเสียงเลยก็ได้นะอันนี้ก็คือเทคนิคในการ เซตค่านะครับความดังของระดับเสียงนะครับ
สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้น